สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ วันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกๆมาแนะนำทุกคนนะครับสำหรับใครที่เติมเกมคุกกี้รันนะครับแต่อยากเติมให้ประหยัดมากกว่านี้อีกนะครับ ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับมีแพ็กเกจให้เลือกมากมายหลายแพ็กเกจนะครับใครสนใจแพ็กเกจไหนก็สามารถทักไปสอบถามกันได้เลยนะครับจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์ description นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจุ๊บๆโอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม CookieRunOvenbreak กันเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับอยู่กันใน อยู่กันในช่อง Nueng GTC นะครับผมก็วันนี้นะครับอยู่กันใน ไอ ดี รองนะครับก็มาแน่นอนนะครับสำหรับคุกกี้นะครับ Dragon ตัวที่ห้านะครับซึ่งมาไวมากเลยนะในความคิดผมนะครับแต่ก็มาแน่นอนนะครับมาแน่นอน ก็ไม่รู้นะครับว่าจะมาในอัปเดตครั้งหน้าเลยนะครับหรือจะมาในกลางเดือน เพราะว่าอย่างลิ้นจี่นี่ก็มาช่วงกลางเดือนช่วง ต้น สิ้นสิ้นเดือนนะครับก็จะมี epic เข้ามาก่อนแล้วก็ตามด้วย Dragon นะครับก็มาแน่นอนนะครับมังกรตัวที่ห้าเดี๋ยวเรานะครับจะไปดูคลิปอา teaser ที่ทีมงานปล่อยมากันนะครับก็อยู่กันใน ไอ ดี รองนะคนนี้เข้า ไอ ดี รองมานะครับ อ่าโอเคนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับก็อันนี้จะเป็นเพจนะครับก็เป็นเพจของทีมงานนะครับก็คือเป็นเพจ Facebook คุกกี้รันอาศึกหนีเตาอบนะครับก็ใครที่แบบอยากจะทราบข่าวสารก่อนที่จะอัปเดตเข้าเกมก็สามารถมาดูที่ Facebook นะครับพิมพ์ว่าคุกกี้รันนะครับศึกหนีเตาอบนะครับก็จะเป็นเฟซหลักที่มีผู้ติดตามประมาณล้านหนึ่งนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นคลิปเอ่อ teaser นะครับที่ทีมงานได้ปล่อยมานะครับก็เป็นวิดีโอประมาณหนึ่งนาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผม
지하 동굴의 터
มีเสียงนะครับเสียงมังกรน่ากลัวอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูใหม่ดูใหม่นะครับ
한 둥지에 서 태어 난 용들 작고 연약 한 존재들이 여
อ่า โอ้มีเมฆนะครับเมฆต้นไม้นะครับมองไม่เห็นนะฮะเออมืดๆมีเหล่ามังกรนะครับเนาะที่อยากเห็นมีนกเนาะ
그 대들이 구 워지기 전 세 상을 알고 있는가? 모 든 생명이 번성 하 던 시 대 였 지.
เหมือนอะไรสักอย่างนะครับตรงเมาส์ผมแล้วก็มังกรมังกรมังกรเนาะ
아 름 다 웠도다. 한 둥지에서 태어난 용 들 은 용암을 뿜는 협곡 과
อ่านะครับ อ่ามีมังกรนะครับวิ่งผ่านอันนี้เหมือนลิ้นจี่อ่าอันนี้สับปะรดนะครับแท่นสับปะรด
풍요로운 열 대성, 깊디 깊은 호 수,
อันนี้แท่นดอกบัวนะครับ
지하 동굴의 터를 잡았 다.
อันนี้แท่นเอ้า อันแรกไม่ใช่แท่นอ๋ออันแรกแก้วมังกรอันที่สี่ลิ้นจี่
용족이 세상에 군 림 하는 동 안 그 모 든 것을 꿰뚫 어보는 용이 있었 도 다.
<laughs> ปิดปิดนะครับนี่นะครับมังกรทั้งสี่ตัวนะครับ อ่าโอเคนะครับ
그러나 까마득 한 세월이 지 나 며
นี่ ผมได้ดูมาแล้วนะครับก็จะมีลืมตามานะครับอ่าแล้วก็จะเป็น
용 족 은 자 취를 감추 고 모든 것이 끝 난 듯 했 지.
คุกกี้ดากอนตัวที่ห้าปรากฏตัวมานั่นเองนะครับ อ่านี่เลยนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนั้นเลย
이 제 아 름답 던 그때 로 돌아가 리라.
นะครับ น่ากลัวนะดูน่ากลัวน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้นะครับมีเขี้ยวเล็บปิดท้ายด้วย
쿠 키런 오븐 브레이 크
อ่ะ ก็ซีซั่นเจ็ดนะครับก็โลโก้คุกกี้รัน
시즌 칠 부활 하 는 용들 의 시 대.
ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะยุคแห่งมังกรคืนชีพนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ดูจบกันไปแล้วนะครับสำหรับ teaser นะครับที่ปล่อยมาสั้นๆนะครับก็อันนี้เป็น teaser สั้นๆนะก็เดี๋ยววันเนี้ยนะครับที่ผมอัดคลิปเนี่ยมันเป็นวันอาทิตย์พอดีที่แบบ teaser ทีมงานเขาจะปล่อยมาช่วงสองทุ่มอ่ะจะเป็นช่วงที่ทีมงานนะครับปล่อย teaser มาช่วงสองทุ่มนะครับก็ใครที่ดูคลิปนี้วันนี้นะครับก็สองทุ่มตรงเนี่ยสามารถไปดูได้เลยนะครับก็จะมีการ spoil อัปเดต patch หน้าอีกสองวันที่จะมาแล้วก็จะมี spoil อีก patch หนึ่งก็ช่วงแบบ อ่ากลางเดือนกลางเดือนหน้าอีก patch หนึ่งนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอ่อ Dragon จะเข้าใน patch ต่อไปเลยหรือจะมากลางเดือนเหมือนประมาณลิจินะครับมาช่วงสองอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีว่าจะมาอะไรยังไงผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่มาแน่นอนนะครับสำหรับ Dragon ตัวที่ห้านะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพยายามขึ้นรูปไปให้นะสำหรับตัวละครเออมีคนแบบในคอมเมนต์บอกว่าเวลาผมพูดเนี่ยเออดูแบบมีสาระนะแต่มันไม่มีรูปนะครับก็คืออันนี้เข้าใจคือถ้าเราแบบเออเวลาพูดเรามีรูปขึ้นตรงหน้าจอนิดนึงเนี่ยมันจะทำให้เข้าใจง่ายขึ้นเดี๋ยวผมจะพยายามทำให้นะครับผมเพราะปกติแล้วผมเป็นสายชิลอารมณ์แบบอัด real เลยนะครับพูด real ไม่ได้รีบตัดไม่ได้ตัดต่ออะไรขนาดนั้นจะรีบลงซะส่วนใหญ่เดี๋ยวจะทำให้โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาพูดกันเลยนะครับก็อัปเดตเข้ามาอย่างแรกเลยนะครับที่ผมไปส่องๆมาเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับก็จะเป็นระบบเช็คชื่อกิลโฉมใหม่นะครับอ่าก็คือจะเป็นเช็คชื่อแบบใหม่นะครับปกติแล้วเราจะเช็คชื่อแบบกดเข้ามาที่กิลนะครับแต่ก็น่าจะกดเข้ามาที่กิลเหมือนเดิมหรือเปล่ามันจะเป็นเช็คชื่อแบบนี้ใช่ไหมมันดูแบบเออมันอาจจะดูเก่าๆแล้วนะครับมันนานแล้วเดี๋ยวอัปเดตใหม่นะครับมีแน่นอนนะครับสำหรับระบบเช็คชื่อกิลนะครับเนาะก่อนที่จะไประบบเช็คชื่อกิลนะครับผมขอพูดอย่างหนึ่งเลยนะครับคือเหมือนผมเคยพูดนะเออเคยพูดช่วงอัปเดตว่าทีมงานเขาจะเอาระบบเช็คชื่อนะครับระบบเช็คชื่อไอ้ตรงเนี้ยนะครับที่เราพลาดอ่ะแบบเราไม่ได้เข้าแล้วมันจะไม่ไม่ reset นะครับแต่ที่ผมเห็นนะครับก็ reset เหมือนเดิมนะครับเนี่ยมันจะเป็นเช็คชื่อตรงไหนอ่ะ มันอยู่ไหนแล้วไม่รู้นะครับจำได้ว่ามันเวลาเข้าเกมเนี่ยมันจะมีเช็คชื่อนะใช่ไหมทุกคนมันจะมีเช็คชื่อนะครับนะครับแล้วก็คือมีเช็คชื่อนะครับแต่ก็ เช็คไม่ได้นะครับก็คือเหมือนแบบเราไม่ได้เช็ควันหนึ่งก็รีศูนย์เหมือนเดิมนะครับอันนี้อาจจะยังไม่มาหรือเปล่าแต่เหมือนได้ยินว่าเหมือนเขาจะทำมาแต่เขายังไม่ได้เอาเข้ามาหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับต้องรอดูนะครับโอเคนะครับมาในส่วนต่อไปนะครับที่จะเข้ามานะครับก็จะเป็น teamfight นะครับที่จะมาในซีซั่นเจ็ดแน่นอนนะครับก็คือจะเป็นโหมดนี้เลยนะครับซึ่งผมเนี่ยได้บ่นไปแล้วนะครับว่าเวอร์ไปหรือเปล่านะครับ teamfight นะครับ point ตรงเนี้ยนะครับไม่รู้ว่าเขาจะแก้หรือเปล่านะครับก็ใครที่ยังไม่แลกนะครับสมบัตินะครับอ่า legendary อันเนี้ยนะครับอย่าลืมไปแลกกันเดี๋ยวผมต้องรีบไปเล่นแลกนะครับเพราะว่าเสียดายนะครับต้องเอาของฟรีนะครับอย่าลืมไปแลกกันเนี่ยผมบ่นนะครับว่า สองพัน เนี่ยแลกได้แค่ หนึ่งแสนเองมันแพงไปหรือเปล่านะครับเออหรือว่าเขาจะอาจจะทำมาอย่างนี้เนี่ยมันแพงไปนะอันนี้ในมุมผมเนี่ยอย่าง สองพัน นะครับแลกได้แค่สามร้อยผงมันน้อยไปนะครับก็ในซีซั่นเจ็ดนะครับอัปเดตหน้าก็ teamfight ก็น่าจะยังอยู่นะครับเป็นซีซั่นใหม่นะครับสำหรับโหมด teamfight นะครับ อ่ะมาในส่วนต่อไปนะครับก็ต้องขออภัยทุกคนเลยนะครับที่ผมมาบอกช้านะครับสำหรับโค้ดคูปอง login ทุก เจ็ด วันนะครับครบ เจ็ด วันก่อนอัปเดตเนี่ยคือมันใช้ได้วันต่อวันเท่านั้นนะครับผมไม่รู้นะครับทีมงานไม่ได้เขาอาจจะบอกแหละแต่ผมแบบอ่านไม่ละเอียดหรือเปล่านะครับคือใช้ได้วันต่อวันเท่านั้นผมได้ลองเอารหัสเก่ามากรอกแล้วกรอกไม่ได้นะครับลืมกรอกไปนะครับก็คือวันต่อวันเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมมากรอกนะครับสำหรับโค้ดคูปองรับเพชรนะครับวันนี้ก็คือ day สองแล้วพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งแล้วก็วันสุดท้ายก็จะหมดแล้วนะครับอ่าก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตที่เข้ามานะครับผมก็ ต้องรอดูอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับก็ใน teaser สองทุ่มนี้นะครับก็อย่าลืมไปกดติดตาม YouTube ช่องทีมงาน Official กันได้นะครับผมก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดก่อนที่จะจบคลิปนะครับก็คือตอนนี้นะครับจะมีอัปเดตเข้ามานะครับก็อย่างที่เห็นกันนะครับว่า ไอ ดี ใหม่ผมเนี่ย ไม่สามารถที่จะปั้นได้อยู่แล้วนะครับสำหรับ Legendary เพราะว่าเพชรมีแค่ สามหมื่น เองก็น่าจะไม่ได้ปั้นไปนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรก็จะเก็บเพชรไปเรื่อยๆนะครับเอาที่มันไหวจริงๆนะครับผมก็มาไวเกินมาไวจริงนะครับถ้ามันมามาใน patch หน้าหรือ patch ต่อไปเนี่ยคือมาไวมากเลยนะครับแป๊บเดียวเองนะครับก็ ในส่วนต่อไปก็คือที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่านะครับอย่างแรกเลยก็คือมาเคลียร์กิจกรรมนะครับก่อนที่จะอัปเดตอีกสองวันเนี่ยผมยังไม่ได้เล่นอีกเยอะเลยนะครับเดี๋ยวต้องมานั่งเล่นนะครับก็คือกิจกรรมวิจัยยังไม่ได้เล่นเลยลายแทงก็ยังไม่ได้เล่นสมบัติลายแทงนะครับอ่าอันนี้ก็ยังไม่ได้ทำเลยนะครับมาช่วยวิ่งเนี่ย <laughs> อันนี้คือ ไอ ดี ใหม่นะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับกิจกรรมก็อย่าลืมมาทำกันนะครับเนาะแล้วก็จะเป็นเอ่อพวกคุกกี้อ่า challenge นะครับที่ใครเล่น challenge ไปนะครับอย่าลืมเลยนะครับ Breakout นะครับรีพร้อมกันนะครับผมเอาไม่ใช่รีพร้อมกันดิก็จะมีรีนะครับ Breakout หลักที่เปลี่ยนไปนะครับอย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับผมเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมาเคลียร์กิจกรรมที่จะหมดเวลานะครับก็จะเป็นประชัน guild challenge สมบัตินะครับ team fight อย่าลืมไปแลกของรางวัลกันด้วยนะครับผมเนาะอ่ะอย่าลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเนื้อเรื่องนะครับ มาเคลียร์ให้ครบนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ ต้องมาเล่นกันอย่าลืมไปเคลียร์กันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับไว้เจอกันอาจจะเจอกันอัปเดตนะครับหรืออาจจะมีคลิปมาให้ลงอีกนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ